สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมาพูดเรื่องงานพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ซึ่งกลุ่มของพวกเราได้จัดทำรองเท้าผ้าไหมค่ะ ดิฉันนางสาวพรสุดาเวชเจริญจะมาพูดเรื่องที่มาและความสำคัญ ประเด็นที่จะศึกษา แล้วก็กลุ่มลูกค้าเป้าหมายค่ะ ในส่วนของที่มาและความสำคัญ เนื่องจากเดิมเนี่ยในชุมชนมีการผลิตและจำหน่ายสินค้าโอท็อปอยู่แล้ว แต่ตัวผลิตภัณฑ์ไม่ค่อยมีความหลากหลาย และไม่ทันสมัย ลูกค้าส่วนใหญ่จึงมีแค่ผู้สูงอายุแล้วก็ข้าราชการเท่านั้น เราจึงใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาและต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีความโดดเด่นและเพิ่มมูลค่าให้สินค้า นั่นก็คือรองเท้าผ้าไหมค่ะ ประเด็นที่จะทำการศึกษาเพิ่ม ผลิตภัณฑ์รองเท้าผ้าไหมที่จำหน่ายตามท้องตลาดเนี่ยมีรูปแบบที่จำเจแล้วก็ดูแลรักษายาก จึงทำให้รองเท้ามีอายุการใช้งานที่สั้น แล้วก็ยังไม่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าสินค้าไม่คุ้มค่าไม่คุ้มราคา กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายหลักคือกลุ่มคนวัยทำงานหรือพนักงานออฟฟิศที่อยู่ในช่วงอายุ 24-40 ปี เพราะลูกค้ากลุ่มนี้ต้องการสินค้าที่เฉพาะเจาะจงที่แสดงความเป็นตัวของตัวเอง และใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และมีทัศนคติเป็นผู้ที่ชื่นชอบการใช้จ่าย เพื่อสร้างความสุขความพอใจให้ตนเอง และมีกำลังทรัพย์สูง กลุ่มเป้าหมายรองคือนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในช่วงอายุ 15-23 ปี เพราะลูกค้ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความเป็นตัวของตัวเอง และชอบคิดนอกกรอบ และคนกลุ่มนี้มีนิสัยชอบการแสดงออกทำตัวโดดเด่นตามเทรนด์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยศวดีโยธาวงศ์จะมาอธิบายในส่วนของ Persona พฤติกรรมผู้บริโภคและ Pain Point ค่ะ
Persona พรสุดาอายุ 27 ปี อาชีพพนักงานออฟฟิศ ลักษณะของพรสุดานะคะ มีความเป็นตัวของตัวเอง ชอบความทันสมัย และชื่นชอบการใช้จ่ายค่ะ และอีกคนค่ะ ยศวดีอายุ 23 ปี อาชีพนักศึกษา ลักษณะของยศวดีนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองสูง คิดนอกกรอบ และชอบตามเทรนด์ค่ะ ปัญหาที่พบนะคะ คือต้องการสินค้าที่แปลกใหม่ ทันสมัย และสามารถบ่งบอกความเป็นตัวของตัวเองได้ค่ะ พฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ คือคนไทยมองผ้าไหมเป็นสินค้าที่มีแต่ผู้สูงอายุนิยมใช้ค่ะ และปัจจุบันนะคะ มีแบรนด์รองเท้ามากมาย แต่แบรนด์ที่นำผ้าไหมมาผสมผสานกับนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยียังไม่มีค่ะ และ pain point นะคะ คือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายต้องการสินค้าใหม่ๆ ที่เฉพาะเจาะจงที่แสดงความเป็นตัวของตัวเอง และใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย คุ้มค่าคุ้มราคา และใช้ได้ในทุกโอกาสค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริดาสัจยาน วันนี้จะมานำเสนอการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ค่ะ
การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ 1. การสร้างความคิดเห็นหรือการแสดงความคิดเห็น Idea Generation คือโอกาสจากตลาดจากกลุ่มคนวัยทำงาน หรือพนักงานออฟฟิศและนักเรียนนักศึกษาที่มีการแต่งตัวตามกระแสนิยม และการแต่งตัวเพื่อเข้าสังคม 2. การกลั่นกรองข้อคิดเห็น Idea Screening คือการต่อยอดผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมที่เป็นผืนและปรับเปลี่ยนมาเป็นรองเท้าผ้าไหม 2. จากผลการวิจัยผู้บริโภคต้องการสินค้าที่ง่ายต่อการดูแลรักษา และทนทานต่อการใช้งาน 3. การพัฒนาและทดสอบแนวความคิด Concept Developing and Testing ความคิด มีการผลิตรองเท้าจากผ้าไหมและการใช้นาโนเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในเรื่องของการกันน้ำและลดกลิ่นอับของรองเท้า ซึ่งง่ายต่อการดูแลรักษา การทดสอบแนวความคิด โดยการนำแนวความคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ไปทดสอบกับผู้บริโภคเป้าหมาย เพื่อดูการตอบสนองด้านการยอมรับและความพึงพอใจ ทดสอบโดยการออกบูธโอท็อปและวางจำหน่ายหน้าร้าน 4. การสร้างกลยุทธ์ทางการตลาด โดยมีการพัฒนาแผนการตลาดเบื้องต้นเพื่อทำการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เข้าสู่ตลาด โดยตลาดเป้าหมายเนี่ยมี 2 กลุ่มก็คือกลุ่มคนวัยทำงานที่มีช่วงอายุตั้งแต่ 24 ถึง 40 ปี และกลุ่มนิสิตนักศึกษาที่มีช่วงอายุตั้งแต่ 18 ถึง 23 ปี ปัญหาคือ ต้องการผลิตภัณฑ์ที่ทนทานคุ้มค่าคุ้มราคา และต้องการผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ แสดงถึงตัวตนของตัวเอง เป้าหมายในการทำกำไร จุดแข็ง 1. เป็นรองเท้าแบรนด์แรกที่นำผ้าไหมมาผสมผสานกับนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี 2. ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความประณีตและมีความละเอียดของลายที่สวยงามและโดดเด่น 3. แบรนด์เป็นสินค้าที่มีความหลากหลาย ทั้งรองเท้าแตะ รองเท้าผ้าใบ และรองเท้าส้นสูง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณา รวิวรรณนะคะ วันนี้จะมาพูดในส่วนของกระบวนการพัฒนาสินค้าค่ะ 5. การวิเคราะห์ทางธุรกิจ รองเท้าแตะต้นทุน 80 บาท ราคาขาย 200 บาท ยอดขายต่อปี 250 บาท รายได้ต่อปี 50,000 บาท รองเท้าผ้าใบต้นทุน 140 บาท ราคาขาย 350 บาท ยอดขาย 200 บาท รายได้ต่อปี 70,000 บาท รองเท้าส้นสูงต้นทุน 200 บาท ราคาขาย 500 บาท ยอดขายต่อปี 120 บาท รายได้ต่อปี 60,000 บาท รายได้รวมต่อปีนะคะ 180,000 บาท ต้นทุนคงที่ 41,600 บาท ต้นทุนผันแปร 72,000 บาท ค่าสาธารณูปโภคต่อปี 4,800 บาท ต้นทุนรวมเท่ากับ 118,400 บาท 6. การพัฒนาผลิตภัณฑ์ เป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผ้าไหมที่ขายเป็นผืนมาพัฒนาให้เป็นรองเท้า 7. การทดสอบตลาด ออกบูธขายตามงานโอท็อป สังเกตจากความสนใจของลูกค้าที่เข้ามาชมสินค้า ระยะเวลาทดสอบตลาด 1 เดือน 8. การนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาด เมื่อการทดสอบออกมาดี ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาด ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายในการวางตลาดครั้งแรกคือกลุ่มลูกค้าในวัยทำงาน ขอบเขตของตลาดที่จะวางครั้งแรกคือทั่วประเทศไทย วิธีการที่จะใช้ในการแนะนำสินค้าใหม่คือการโพสต์ขายหน้าเพจ Facebook
ค่ะ ดิฉันนางสาวกัลยาบำรุงกิจนะคะ จะมาพูดในส่วนของการวิเคราะห์ SWOT Analysis และปัจจัยแห่งความสำเร็จของธุรกิจค่ะ วิเคราะห์ SWOT Analysis จุดแข็งเป็นรองเท้าแบรนด์แรกที่นำผ้าไหมมาผสมผสานกับนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ผลิตภัณฑ์มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง สามารถสร้างมูลค่าให้สินค้าทางอุตสาหกรรม และผลิตภัณฑ์มีความประณีตละเอียดค่ะ จุดอ่อนนะคะ ผลิตภัณฑ์ยังไม่เป็นที่รู้จักของกลุ่มผู้บริโภคเป้าหมาย ต้นทุนของวัตถุดิบมีราคาสูงถ้าเทียบกับต้นทุนของวัตถุดิบแบรนด์รองเท้าอื่นค่ะ โอกาสนะคะ แรงงานไทยมีทักษะในด้านอุตสาหกรรม และค่านิยมในกระแสแฟชั่นนั้นมีมากขึ้นค่ะ อุปสรรคนะคะ การแข่งขันในตลาดรองเท้านั้นมีสูงมาก แนวโน้มคู่แข่งรายใหม่สามารถเข้ามาในอุตสาหกรรมได้ง่าย ปัจจัยแห่งความสำเร็จของธุรกิจนะคะ เป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์ลวดลายทันสมัยสวมใส่ได้ทุกโอกาส อีกทั้งยังเป็นรองเท้าแบรนด์แรกที่นำผ้าไหมมาผสมผสานกับนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีค่ะ